ด้วยนะเฮ้ยกลับด้วยไปไหนดบ้าันดิไปไหนอไปรแล้ไ้เวยบนไปลม่เ้เดินครับไม่เสร็จดีี ตาไดล้มไปน่ไม่ไ eh? ด e ้ตายปอนไก่เต็มหมดไปไหนไม่รู้เช้าไม่มีอ่ะ่ายตไป่ยเต็มเลยกว่า

คนแต่งอืรถน้ำมีกี่คันคันเดียวมันมีต้องหลายคันแต่มันมีคนขับเป็นสองคนอืม 3คันอยู่แต่ปัญญากันแลอยู่เขาน้อยคันแล้วก็อยู่ที่คันแล้วอยู่ที่บ้านก็สองอคันไม่มีค,คนขับ